ปวดไหล่ปวดต้นคอปวดข้อกระดูกเสื่อมใช่ไหม Grand Vita นมบำรุงกระดูกและข้อตัวช่วยดีๆที่คุณต้องมี Grand Vita ช่วยบรรเทาอาการข้อเสื่อมข้ออักเสบช่วยลดอาการปวดข้อปวดกระดูกปวดเมื่อยตามตัวแถม ยังช่วยชะลอการเสื่อมของข้อต่ออีกด้วย ปวดหลังปวดเข่ามือชาพี่น้องทุกท่านอย่ารอช้ารีบหามาดูแลตัวเองกันเลย Grand Vita นมดีๆเพื่อกระดูกและข้อของคุณ
หากคุณกำลังมองหาผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการปรับปรุงโรคข้ออักเสบและบำรุงสุขภาพกระดูกและข้อจากภายใน ขอแนะนำให้เลือก Grand Vita เลยครับ
ด้วยประสบการณ์ด้านการแพทย์ ตัวผมเองให้คะแนนสูงสุดสำหรับผลิตภัณฑ์นมจากธัญพืชสำหรับสุขภาพกระดูกและข้อ Grand Vita ซึ่งเสริมสร้างสารอาหารโดยเฉพาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องกระดูกและข้อ
ตวงก็รู้สึกประหลาดใจมากเลยนะคะ ที่อาการปวดกระดูกและข้อต่างๆค่ะ ดีขึ้นอย่างชัดเจน หลังจากดื่ม Grand Vita เนี่ยแหละค่ะ นม Grand Vita สูตรบำรุงกระดูกและข้อ นี่แหละค่ะคือเคล็ดลับส่วนตัวของตวงนะคะ ที่ช่วยให้ร่างกายยืดหยุ่นแข็งแรงได้เหมือนทุกวันนี้ค่ะ และวันนี้นะคะตวงจะมาแชร์เคล็ดลับให้กับทุกคน อย่าลืมดูวิดีโอนี้จนจบนะคะ โดยเฉพาะเมื่อครึ่งปีที่แล้วนะคะ ตวงเองค่ะมีอาการปวดหลังค่ะ แล้วก็มีอาการข้อเข่าเสื่อมอีกด้วยนะคะทำให้การใช้ชีวิตประจำวันค่ะ ได้รับผลกระทบอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ช่วงเวลานั้นนะคะ สุขภาพของตัวนี้แย่มากๆเลยล่ะค่ะ กินก็ไม่ได้นอนก็ไม่หลับ น้ำหนักลดลงไปตั้ง 5 กิโล และสิ่งที่น่ายินดีกว่านั้นนะคะ ก็คือเมื่อไปตรวจสุขภาพค่ะ คุณหมอชมเลยนะคะ ว่าค่าปริมาณแคลเซียมในกระดูกของตวงค่ะ เพิ่มขึ้นทำให้ตวงเนี่ยนะคะ หมดความเสี่ยงจากโรคกระดูกพรุนในวัยชราค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นเพราะได้เสริมแคลเซียมจาก Grand Vita เนี่ยแหละค่ะ ไม่เพียงแค่การเรื่องของกระดูกและข้อของตวงที่ดีขึ้นนะคะ แต่ค่าตัวเลขสุขภาพต่างๆ ของตวงก็ดีขึ้นมากเลยล่ะค่ะพอร่างกายแข็งแรงนะคะ อะไรๆที่ทำก็ง่ายขึ้น มีประสิทธิภาพขึ้นด้วยค่ะ และจิตใจนะคะก็สดชื่นขึ้นมากกว่าแต่ก่อนเยอะเลยล่ะค่ะ เพียงแค่ 10 วันแรกเท่านั้นนะคะ ก็รู้สึกได้เลยค่ะว่าอาการปวดหลังนะคะ แล้วก็ขาเนี่ยน้อยลงแล้วล่ะค่ะ รู้สึกอยากอาหารมากขึ้นด้วยนะคะ นอนก็หลับสนิทได้ยาวจนถึงเช้าเลยไม่เหมือนเมื่อก่อนค่ะ ที่ต้องสะดุ้งตื่นบ่อยๆนะคะทำให้จิตใจตอนนี้นะคะ สดชื่นมากกว่าเดิม ใบหน้าก็สว่างสดใส แล้วก็มีชีวิตชีวาขึ้นเรื่อยๆอีกด้วยค่ะ และหลังจากประมาณ 3 สัปดาห์เท่านั้นนะคะตวงก็ไม่รู้สึกเลยค่ะ ในเรื่องของข้อติดแข็งในตอนเช้าอีกต่อไปนะคะ ตอนตื่นนอนเนี่ยตวงสามารถลุกจากเตียงเดินไปเดินมาได้อย่างสบายๆเลยละค่ะ โดยที่ไม่ต้องมีใครมาช่วยพยุงเลยนะคะ และยังสามารถนะคะทำท่าออกกำลังกายง่ายๆ ยืดกล้ามเนื้อได้โดยไม่รู้สึกเจ็บอีกด้วยค่ะ และการปวดเมื่อยนะคะ ที่หลังแล้วก็หัวเข่าเนี่ยก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ แล้วก็ค่อยๆหายไปค่ะ ตอนนี้นะคะขาของตวงเองก็สามารถยืดแล้วก็งอได้อย่างง่ายดายเลยละค่ะ ตวงนะคะยังคงดื่ม Grand Vita วันละ 2 แก้วอย่างต่อเนื่องค่ะ หลังจาก 3 เดือนนะคะ ก็กลับมาแข็งแรง เหมือนไม่เคยมีปัญหาเรื่องของกระดูกและข้ออีกเลยค่ะ น่าประหลาดใจมากๆเลย อาการปวดนะคะแทบจะหายไปหมดแล้วค่ะ พวกข้อต่อนะคะก็สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่ว และสามารถเดินไปเดินมาได้อย่างสบายๆ ลุกนั่งต่อเนื่องได้โดยที่ไม่มีปัญหาอะไรเลยละค่ะ ดังนั้นนะคะตวงเองค่ะขอแนะนำเลยนะคะว่าถ้าใครค่ะ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของข้อนะคะ ข้ออักเสบ ข้อเสื่อม หมอนรองกระดูกเคลื่อนนะคะ ปวดหลังปวดขา ให้ดื่ม Grand Vita นี้ทันทีเลยค่ะ แม้กระทั่งนะคะคนที่เคยปวดข้อกระดูกมานาน 5-10 ปีก็ยิ่งควรดื่มค่ะ Grand Vita นี้นะคะ สามารถดื่มได้ทุกคนเลยค่ะตวงมั่นใจนะคะว่านี่จะเป็นการตัดสินใจซื้อที่ถูกต้องและคุ้มค่าที่สุดที่คุณเคยมีเลยละค่ะ